สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันอังคารที่สี่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมก็ปิดตัวลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตลาดรอบนี้มีความคึกคักมากเป็นพิเศษผมยังคิดว่าเป็นตลาดซัมเมอร์เสียอีกเกือบทุกทีมมีการเสริมทัพทั้งขาเข้าและขาออกเต็มไปหมดเดี๋ยวผมจะมาสรุปเฉพาะทีมใหญ่ๆนักเตะที่น่าสนใจนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันและถ้ายังพอมีเวลาเหลือบ้างผมจะมาสรุปการเสริมทัพของทีมเล็กๆมาให้ฟังกันอีกด้วยแต่ตอนนี้เรามาดูผลบอลที่ลงเล่นกันเมื่อคืนนี้กันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่แค่คู่เดียวนั่นก็คือเกมพรีเมียร์ลีกนัดมันเดย์ไนท์ทีม chelsea ชนะทีมเวสต์แฮมสองประตูต่อหนึ่งส่วนฟุตบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูผลได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้วผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับคราวนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันที่ตลาดเสริมทัพของทีมแอสตันวิลล่ากันก่อนถึงแม้พวกเขาจะไม่ใช่ทีมใหญ่แต่นักเตะที่พวกเขาดึงเข้ามาร่วมทีมมันน่าสนใจ ตลาดขาออกของพวกเขาไม่น่าสนใจมากนักมีแค่ปล่อยตัวจอห์นดูรันไปให้กับทีมอันนาเซอร์ไปเมื่อหลายวันก่อนและปล่อยตัวดาวรุ่งที่ไม่ใช้ให้ออกจากทีมไปมาดูตลาดขาเข้าของพวกเขากันเลยดีกว่าตลาดรอบนี้ทีมแอสตันวิลล่าสามารถดึงนักเตะให้เข้ามาร่วมทีมได้ถึงสามคนด้วยกันคนแรกเปิดตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้มาคัสแรชฟอร์ดปีกตัวเก่งของทีมปีศาจแดงทีมแอสตันวิลล่ายืมตัวแรชฟอร์ดมาจากทีมปีศาจแดงจนจบฤดูกาลนี้โดยมีเงื่อนไขไม่บังคับซื้อที่ราคาค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์และทีมแอสตันวิลล่าจะรับผิดชอบเงินเดือนให้กับนักเตะแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นักเตะรายที่สองที่ทีมแอสตันวิลล่าดึงตัวเข้ามานั่นก็คืออักเซลดิซาซี่นักเตะกองหลังของทีม chelsea ทีมแอสตันวิลล่ายืมตัวนักเตะรายนี้ให้เข้ามาร่วมทีมจนจบฤดูกาลนี้โดยมีค่ายืมตัวอยู่ที่ ห้า ล้านปอนด์และไม่มีเงื่อนไขซื้อทีมแอสตันวิลล่าจะเป็นผู้จ่ายเงินเดือนให้กับนักเตะทั้งหมดฟาบริซิโอโรมาโนยังได้บอกอีกว่านักเตะได้ปฏิเสธที่จะย้ายไปร่วมทีมไก่เดือยทองมาโดยตลอดเนื่องจากนักเตะอยากย้ายมาร่วมทีมแอสตันวิลล่าเท่านั้นคนสุดท้ายที่ทีมแอสตันวิลล่าดึงเข้ามาร่วมทีมก็คือมาโก อเซนซิโอนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกของทีม เป เอส เช ทีมแอสตันวิลล่ายืมตัวนักเตะรายนี้มาจากทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงจนจบฤดูกาลนี้โดยไม่มีเงื่อนไขซื้อและพวกเขาจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบเงินเดือนทั้งหมดของนักเตะ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์มาดูตลาดเสริมทัพของพวกเขากันก่อนตลาดขาออกของพวกเขาไม่มีอะไรก็เหมือนกับทุกทีมที่ปล่อยดาวรุ่งที่ไม่ใช้ให้ออกจากทีมส่วนตลาดขาเข้า นอกจากได้อันโตนิโอคินสกี้ผู้รักษาประตูและเควินดานโซนักเตะกองหลังมาร่วมทีมแล้วในช่วงท้ายตลาดพวกเขายังได้ยืมตัวมาทิตเตนนักเตะกองหน้าของทีมเสือใต้ให้เข้ามาร่วมทีมด้วยด้วยสัญญายืมตัวและมีเงื่อนไขไม่บังคับซื้อที่ หกสิบ ล้านยูโรและอีกหนึ่งข่าวของทีมไก่เดือยทองราดูดรากูซินนักเตะกองหลังคนเก่งของพวกเขาได้รับอาการบาดเจ็บและได้รับการตรวจเบื้องต้นแล้วว่านักเตะได้รับอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล เอ็น ไขว้หน้าฉีกขาดต้องปิดเทอมยาวไปเรียบร้อยแล้ว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้ามาดูตลาดนักเตะของพวกเขากันก่อนในส่วนของนักเตะขาออกที่พอจะคุ้นชื่อกันบ้างก็มีแค่ไคลวอลเกอร์นักเตะแบ็คขวาที่ย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานนอกนั้นก็เป็นพวกดาวรุ่งที่แจ้งเกิดไม่ได้ส่วนนักเตะขาเข้าของพวกเขาในรอบนี้มีอยู่หลายคนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคลาวดิโอเอเชเบรีนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกจากทีมริเวอร์เพลทคูซานอฟนักเตะกองหลังทีมชาติอุซเบกิสถานวิตอร์เยสนักเตะกองหลังโอมามามุฟนักเตะกองหน้าริมเส้นและในช่วงท้ายตลาดพวกเขายังได้คว้าตัวนิโก้กอนซาเลสนักเตะมิดฟิลด์ชาวสเปนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมปอร์โตด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญานักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้าจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม manchesterunited มาดูตลาดซื้อขายนักเตะของพวกเขากันก่อนในส่วนตลาดขาออกที่เราพอที่จะคุ้นชื่อคุ้นหูก็จะมีชื่อของอันโตนี่นักเตะปีกทีมชาติบราซิลเขาถูกปล่อยตัวให้ทีมราอันเบติสทีมในลีกลาลิก้ายืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาลนี้มาคัสแรชฟอร์ดนักเตะปีกทีมชาติอังกฤษเขาถูกปล่อยให้ทีมแอสตันวิลล่ายืมตัวไปใช้งานและไทเรลมาลาเซียกำลังพูดคุยกับทีม พี เอส วี ไอโฮเฟนกันอยู่ในส่วนของนักเตะขาเข้าของทีมปีศาจแดงมีอยู่ด้วยกันสองคนคนแรกคือแพทริกโดกูนักเตะวิงแบ็กของทีมเลเช่และนักเตะคนที่สองคือเอเดนเฮฟเวนนักเตะกองหลังของทีมอาร์เซนอลฟาบริซิโอโรมาโนยังได้บอกอีกว่าในรายของอเลฮานโดรกานาโชนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกนักเตะพร้อมที่จะอยู่กับทีมต่อไป อีกหนึ่งข่าวของทีมปีศาจแดงลิซานโดรมาติเนสนักเตะกองหลังของทีมปีศาจแดงเขาได้รับอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล เอ็น ไขว้หน้าฉีกขาดเขาได้รับอาการบาดเจ็บมาจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แพ้ต่อทีมคริสตัลพาเลสเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea มาสรุปตลาดนักเตะที่พอจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันก่อนในส่วนของนักเตะขาออกนักเตะที่ได้ย้ายไปแล้วและทางเราได้นำเสนอข่าวไปแล้วก็จะมีชื่อของเรนาโตเวกานักเตะมิดฟิลด์เขาถูกปล่อยตัวให้ทีมยูเวนตุสยืมตัวไปใช้งานเชซาเร่กาซาเดนักเตะมิดฟิลด์เขาถูกปล่อยตัวให้ทีมโตริโนยืมตัวไปใช้งานส่วนนักเตะที่เพิ่งปล่อยตัวออกจากทีมเมื่อช่วงท้ายตลาดก็จะมีชื่อของอักเซลดิซาซี่นักเตะกองหลังที่ปล่อยให้ทีมแอสตันวิลล่ายืมตัวไปใช้งานคานี่ชุกวูเอเมกานักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกเขาถูกปล่อยให้ทีมดอร์ทมุนด์ยืมตัวไปใช้งานชูอัลเฟลิกนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกเขาถูกปล่อยให้ทีมเอซีมิลานยืมตัวไปใช้งานโดยไม่มีเงื่อนไขซื้อและมีค่ายืมตัวอยู่ที่ห้าล้านปอนด์ทีมมิลานจะเป็นผู้รับผิดชอบเงินเดือนของนักเตะทั้งหมดและเบนชิเวลนักเตะแบ็กซ้าย เขาถูกปล่อยให้ทีมคริสตัลพาเลสยืมตัวไปใช้งาน ในส่วนนักเตะขาเข้าของทีม chelsea มีอยู่สองคน คนแรกคือเทรโวชาโลบานักเตะกองหลัง เขาถูกทีม chelsea เรียกตัวกลับมาจากการให้ทีมคริสตัลพาเลสยืมตัวเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา นักเตะคนที่สองคือ มาทิตอามูกูนักเตะมิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปี ของทีมแซงเอเตียนทีมในลีกเอิงฝรั่งเศส ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโร และมีเงื่อนไขแบ่งกำไรการขายให้กับทีมในลีกฝรั่งเศสด้วย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมอาร์เซนอลและทีม liverpool ในตลาดของทีมอาร์เซนอลทั้งขาเข้าและขาออก พวกเขาไม่ได้ซื้อใครมาร่วมทีมเลย มีแต่ปล่อยดาวรุ่งที่เราไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่นักให้ออกจากทีม ส่วนทีม liverpool พวกเขาไม่ซื้อใครเข้ามาร่วมทีมในตลาดรอบนี้เช่นกัน แต่พวกเขาได้มีการปล่อยยืมตัวดาวรุ่งสองราย นั่นก็คือสเตฟานไบเซติสนักเตะมิดฟิลด์ เขาถูกปล่อยให้ทีมลาสพันมาสทีมในลาลิก้ายืมตัวไปใช้งาน และนักเตะคนที่สองคือ คานวินแรมซี่นักเตะแบ็คขวา เขาถูกปล่อยตัวให้ทีมคิวมานอกทีมในลีกประเทศสกอตแลนด์ยืมตัวไปใช้งาน เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่ทางช่องของเรา ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ